กลับมาพบกันอีกครั้งกับเปิดตำนาน วันนี้เราจะพาท่านเดินทางไปยังเมืองฉะเชิงเทราไปที่วัดประสาทโสภณหรือวัดบางกรูดวิสุทธาราม สถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่ของเมืองฉะเชิงเทรา ซึ่งตั้งอยู่ริมฝั่งแม่น้ำบางปะกง ซึ่งวัดประสาทโสภณแห่งนี้สร้างมาแล้ว สองร้อย กว่าปี จากหลักฐานพระอุโบสถสร้างในสมัยกรุงศรีอยุธยา ซึ่งถูกบูรณะปฏิสังขรณ์สืบมาจนถึงท่านพระครูใบดีกาสมยศปิยธรรมโม เจ้าอาวาสองค์ปัจจุบันก็ได้สืบทอดเจตนารมณ์ด้วยการบูรณะปฏิสังขรณ์ถาวรวัตถุต่างๆให้สมบูรณ์
วัด ประสาทโสภณ หรือชื่อเก่าวัดบางกูดวิสุทธาราม ที่ เป็นวัด ที่สอง ในการ ได้รับอนุญาตให้ก่อสร้างเป็นวัด และ ต้องนับตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมาก็ มีอายุ สองร้อยห้าสิบ ปี ในปีนี้เป็นวัดเก่าวัดหนึ่ง ในริมฝั่งแม่น้ำบางปะกง
และที่ยิ่งใหญ่ไปกว่านั้น พระครูใบดีกาสมยศท่านมีโครงการที่จะทำให้วัดแห่งนี้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวทางวัฒนธรรม และจัดให้มีการท่องเที่ยวทางน้ำและตลาดน้ำ
วิหารพระพ่อหลวงพ่อพระพุทธเกศอุดม แปดชั้น คือชั้นสุดท้ายที่ประดิษฐาน หลวงพ่อพระพุทธเกศอุดมนั้นจะเป็นชั้นที่สูงที่สุด เรียกว่าในภาคตะวันออกเนี่ย ไม่มีที่ไหน จะเรียกว่าหนึ่งเดียวในภาคตะวันออกก็ได้ เป็นจุดชมวิว รอบเมืองฉะเชิงเทรา ริมฝั่งแม่น้ำบางปะกง ที่สวยงามมาก
วัดประสาทโสภณริมฝั่งแม่น้ำบางปะกง ยังมีสิ่งที่น่าสนใจให้ติดตามชมกัน ไว้สัปดาห์หน้าเรามาตามชมกันต่อ หรือใครชมแล้วอยากจะไปสัมผัสความสวยความยิ่งใหญ่ ก็เชิญไปกันได้ที่วัดประสาทโสภณแห่งนี้ หรือจะโทรสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ตามหมายเลขที่ขึ้นอยู่หน้าจอในขณะนี้ กลับมาพบกันอีกครั้งกับเปิดตำนานสำหรับวันนี้เรายังอยู่กันที่จังหวัดฉะเชิงเทราไปที่วัดประสาทโสภณริมฝั่งแม่น้ำบางปะกง สถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่ของเมืองฉะเชิงเทราวัดเก่าแก่ที่สร้างมาแล้ว สองร้อย กว่าปี ซึ่งเป็นที่ประดิษฐานของพระพุทธเกศอุดม ซึ่งประดิษฐานอยู่บนวิหาร แปด ชั้น และในแต่ละชั้นที่เดินขึ้น พระครูใบดีกาสมยศ ท่านมีดำริที่จะจัดให้เป็นภูมิสวรรค์ทุกชั้นก่อนจะขึ้นไปถึงชั้นที่แปด
อาคารหรือวิหารแปดชั้นนี้ก็ได้ ปล่อยไว้ได้นานแล้วก็มา บูรณะปฏิสังขรณ์ ทาสีเสื้อใหม่ก็กะว่าจะเปิดให้ญาติโยมสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลายมาชมมากราบมาไหว้หลวงพ่อพระพุทธเกศอุดมมาปิดทองแล้วกลับมาชมภูมิสวรรค์ หกชั้น แล้วก็เจ็ดชั้นชั้นที่เจ็ดคือชั้นพรหม ก็เป็นภูมิสวรรค์ต่างๆที่บรรยายของแต่สวรรค์แต่ละชั้น
พระครูใบดีกาสมยศ พระนักพัฒนา ตั้งแต่ท่านมารับตำแหน่งเจ้าอาวาส ท่านก็มีโครงการก่อสร้าง ซ่อมแซม ถาวรวัตถุต่างๆมากมาย และอีกโครงการหนึ่งที่ยิ่งใหญ่ คือการจัดให้มีการท่องเที่ยวภายในบริเวณวัด จัดให้มีตลาดน้ำ และจำหน่ายสินค้าโอท็อปประจำจังหวัดฉะเชิงเทรา และในวันที่ สิบห้า เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นี้ พระครูใบดีกาสมยศท่านจัดให้มีการเททองหล่อพระขึ้น เพื่อไว้ให้สาธุชนได้ไปบูชา หากใครจะไปร่วมสร้างบุญสร้างกุศลกับพระครูใบดีกาสมยศ ก็ไปกันได้ที่วัดประสาทโสภณ หรือหากใครจะเดินทางไปท่องเที่ยว ล่องเรือชมธรรมชาติ ก็เชิญไปได้ที่วัดประสาทโสภณ ริมฝั่งแม่น้ำบางปะกง สถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่ของจังหวัดฉะเชิงเทรา หรือจะโทรสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ตามหมายเลขที่ขึ้นอยู่หน้าจอในขณะนี้